ความพิเศษคือคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่มี2รอบในวันเดียว
อืม
ใช่ครับ ก็จะแบ่งเป็นชื่อ Space A กับ Space B Space A เนี่ยจะเป็นตอนบ่ายโมง Space B เป็นตอน5โมงเย็น ก็เชื่อว่าเป็นความพิเศษหนึ่งที่แฟนคลับที่เขาอาจจะบางคนอาจจะไม่สะดวกช่วงเย็นก็สามารถมาดูช่วงบ่ายได้ บางคนที่ช่วงบ่ายทำงานก็มาสามารถมาดูตอนเย็นได้
อืม
ก็จะเป็นการเปิดทางเลือกให้แฟนคลับได้มีโอกาสมาเจอกับพวกเราได้ง่ายขึ้นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่มี2เวลา
แต่ว่า
แต่ว่า
ทั้งสอง space เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอยู่
อืมแต่จะเป็นความแตกต่างในธีมเดียวกันใช่จะแตกต่างไปตรงที่ guest บางคนก็จะแบบสลับกันมาใช
หรือ่ว่าเป็น
ครับผม
pattern โชว์ที่จะสลับลำดับกันสลับ
อ่า
dialogue กันบ้าง แต่ว่าความสนุกเนี่ยยังเต็มอิ่มครบรสใช้คำว่าครบรสได้ในทั้งสองโชว์
อืม ใช่
ทั้งสองเวลาทั้งสองเวลา
สวัสดีครับผมเสือครับ
สวัสดีครับผมพีครับ
สวัสดีครับผมคอปเตอร์ครับ
ครับผม
วันนี้เรามาถึงโปรเจกต์นี้กัน
ครับ
จริงๆไม่ได้มาขายของนะครับแต่ว่าแบบ
ไม่ได้มา
มาขายเลย <laughs> มาขายเลยไม่ได้มาขายของครับก็พวกเราทั้ง3คนนะครับเป็นตัวแทนจาก
ไม่ได้มาขายของ มาขายเลย
Y Space Concert ตอนรักเธอเท่าจักรวาลครับ
<laughs> ใช่ครับผมก็ วันนี้ก็เปิดขายบัตรมาแล้วใช่ก็เลยแบบจะเชิญชวนทุกคนมาซื้อบัตรกันบอกเลยว่าแบบงานนี้แบบจัดเต็มแน่นอน
โปรเจกต์นี้มันมายังไงคะคอปเตอร์
อ๋อ
โปรเจกต์นี้ ก็เริ่มจากพี่คอปเตอร์
ที่เคาน์เตอร์เลย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คอปเตอร์ <laughs> พี่คอปเตอร์ <laughs> ก็ทาง
ต่อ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 
MPay ครับเป็นผู้จัดก็ เหมือนกับรวมศิลปิน
ใช
หลายๆหลายๆจากหลายๆสังกัด
่
มาร่วมคอนเสิร์ตกัน
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นการแบบ reunion ของหลายๆคน
มีทั้ง reunion แล้วก็มีทั้ง
ใช่
ครั้งแรกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
first impression
ใช่ครับแต่บางคนหลายๆคนก็จะแบบรู้จักกันมาก่อนด้วยใช่ใช่ครับ
ครับ
เป็นการรวมตัวกันในกลุ่มนักแสดงด้วยกัน
ครับ
เป็นการรวมตัวครั้งแรกเลยดีกว่าใช่แบบเพราะว่าคนมันเยอะมากคือธีมของคอนเสิร์ตนี้ก็คือเป็นธีมดวงดาวครับผมเขาคือนักแสดงเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกศิลปินแต่ละคนก็จะแบบมีดวงดาวประจำของตัวเองที่แบบเลือกมาว่าแบบดวงดาวนี้จะ
ครั้งแรกครั้งแรก ศิลปินศิลปินศิลปิน
represent ความเป็นตัวเองจะมาประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็นอกจากที่พอเป็นดวงดาวแล้วเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการเป็นเหมือนธีมเป็นเนี่ยเรามีชื่อตอนเพราะฉะนั้นในตอนของพวกเราณคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเรามีภารกิจดวงดาวของตัวเองแล้วก็ใน แต่ละคนก็จะมีภารกิจที่ต้องไปทำ mission เพื่อที่จะได้ไปเจอกับดวงดาวดวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเกิดเป็น Y Space
ใช่
นี่คือความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่ามันไม่ได้มีแค่เพลงอย่างเดียว มันมี
อ่า
mission ให้ได้ต้องมา
ไม่ได้
ถ้า
ร่วม
มีอ่ะ
พูดอีกนิดนึงเนี่ยจะ
ลุ้นกัน
spoil ละ
อ่า
ไม่ได้มีแค่อะไรนะครับ
ไม่แค่มีแค่การร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่ได้มีแค่เพลงไม่ได้มีแค่เพลง
อ๋อมันก็ต้องธรรมดามันก็ต้องมีโชว์อย่างอื่นบ้างแต่แบบพูดได้ประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าโชว์ของแต่ละคนก็จะแบบ
มีบ้างมีบ้าง นิดหน่อยนิดหน่อย
อย่างของเสืออย่างเงี้ยก็จะเป็นโชว์ที่แบบ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม
ใช่ต้องบอกเลยว่าแบบทุกคนทุ่มเทกันมากจริงๆครับผม
มียังมีอะไรที่มันเหลือไม่เคยได้เคยทำอีกแล้วเหรอเสือ
เฮ้ยต้องรอดูอันนี้คือแบบ
อุ้ยต้อง
โอ้ยผมเห็นมาแล้วผมแอบเห็นเป็นแบบ
รอดูจริงๆครับ
sample เล็กๆมาแล้วผม
อ่า
confirm ว่าเสือไม่เคยทำมาก่อนจริงๆฮะ
อ่ะของพี่อ่ะของพี่อ่ะความพิเศษของพี่อ่ะ
ครับก็
พี่ก็ไม่ธรรมดานะ
อ๋อ ของผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันไม่เคยทำเลย
อืม
แล้วก็ไม่แทบจะไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ทำด้วยแต่ว่าทางคอนเสิร์ตนี้ก็ให้โอกาสผมได้มาทำ showcase นี้ของผมเองก็จะทำให้เต็มที่ใช่ครับของผมก็รอละใกล้ใกล้ถึงคิวซ้อม showcase ตัวเองละคือก่อนหน้านี้เราได้ซ้อมรวมกันมาแล้ว
อืม
ก็ได้เห็นความสนุกที่เรากล้า
ใช่
confirm ว่าสนุกแน่นอนแต่ showcase เดี่ยวเนี่ยจะมีสองคนนี้ที่ได้ซ้อมแล้วของผมใกล้ถึงวันซ้อมละ
ใช่
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
ของคอปเตอร์เหรอ
ของผมก็
เอ้ยแบบต้องให้เขาหน่อยว่าเป็นการขึ้น
น่ะ <laughs>
stage เดี่ยวครั้งแรก
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตก็
เออ
โหจะพูดยังไงดีมันตื่นเต้นไปหมดเลยครับแล้วก็แบบว่า ตื่นเต้นอ่ะไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกด้วยแล้วก็แบบว่า
มันตื่นเต้นตื่นเต้น
ผมเอาจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ในเรื่องของการร้องการเต้นอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบว่าได้พี่ๆเขาคอยช่วยแบบฝึกมาเรื่อยๆก็คิดว่าในวันคอนเสิร์ตก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะ ทำให้ทุกคนมีความสุขให้ได้ครับ
เราเตรียมตัวยังไงคอปเตอร์
ก็ตอนนี้ก็ซ้อมครับซ้อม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 เลยครับ
ใช่คือทุกคนทำงานหนักมากทั้งพี่ทีมงานทาง choreograph แล้วก็พวกเราเองใช่ครับผม
อ่ะ นี่คือเมื่อกี้มันลุงเลยแจ้งพี่นะว่ามันมี space A กับ space B
ครับ
ครับผม
space A กับ space B นี่มันจะไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม
มันจะอยู่ในธีมเดียวกันแต่ว่าการโชว์ก็อาจจะมีแบบการปรับให้ไม่เหมือนกันบ้างนิดหน่อยใช่ครับผมก็คือสามารถดูได้ทั้งสองรอบเลยก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนเดิม
มี มียังมีความเหมือน ใช่แล้วก็ตัวศิลปินด้วยครับคือศิลปินบางคนก็จะมาใน Space A
อืม
เป็นโชว์พิเศษเฉพาะ Space A เท่านั้น
อืมบางคนก็จะ space B
แล้วก็ศิลปินบางคนก็จะมาแค่ Space B อันนี้ก็จะเป็นโชว์พิ่เศษของต่างๆ
ใช
Space เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนคลับท่านใดนะครับสามารถดูได้ทั้ง
สะดวกสะดวก
2 Space เลยก็จะได้รับความสุขที่ครบ
เออ
ใช
ทั้งคู่ใช้ fulfill ได้แน่นอน
่ fulfill fulfill ครับผม
ทีนี้ line up เพลงเป็นยังไงฮะ
นะ อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือว่า
อันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเกี่ยวกับ line up เพลง
พี่หันไปพี่คอปเตอร์ทำอย่างนี้แล้วนะ
ยังบอกไม่ได้ยัง
<laughs>
อ๋อยังบอกไม่ได้
บอกไม่ได้แต่ว่าก็จะมีทางพี่ๆ choreograph แล้วก็แบบพี่ผู้จัดเขาก็จะมีการแบบประชุมกันแล้วว่าแบบโครงของคอนเสิร์ตมันจะไปประมาณไหนใช่แต่บอกได้เลยว่าไม่น่าเบื่อแน่นอนใช่ครับ
ใช่ บางทีก็ถึงขั้นที่ไม่ค่อยได้พักหายใจกันเลย
ใช่
ใช่
ไม่ใช่คนดูนะพวกเรา
เรา เรานะ
เปลี่ยนเสื้อผ้ากันทันไหม
<laughs> นั่นน่ะสิครับ
โอ้โห
จริงๆแล้วมันมีทุก part มันมี part เพลงซึ้งไหมเพลงเต้น dance
เอาม
อ่
ไหมี
ทุก part มีทุก
า
part อย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าครบรสแน่นอน
มีทุก part ครบรส
ใช่แล้วก็
ครับผม
part หนึ่งที่เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะได้สัมผัสกันเต็มๆจะเป็นเรื่องของ part
part รวม
ความคิดถึง
อ๋อ part ความคิดถึง
ความคิดถึงความ reunion ที่เสือบอกว่าจะมี
รีมายรีมาย
อ่า
บางอย่างที่มีการ reunion กลับมาเนี่ยก็อยากให้ติดตามดูครับผม
ใช่ใช่ใช่
หนักใจ part ไหนมากที่สุด
part ตัวเองครับ
part ตัวเองครับ
เพราะผมหนักใจ
โอเค part ตัวเองมากๆเลย
part เต้นที่สุดแล้ว
เออ ทำไมคอปเตอร์ part
ผมเต้นไม่ค่อยเก่งครับ
เฮ้ยไป
ใช่
โอ้ยแต่นี่ทำได้ดีทำได้ดีเลย
ถ่อมตัวทำไมเรา
อืม
ล่าสุดที่ซ้อมก็ทำได้ดีแล้ว
อ่ะฉีดยาเพื่อนก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นดี
ดีขึ้น
ปรึกษาพี่เสือไหมพี่เสือเขาเก่ง
ขึ้นก็
อุ้ย
อุ้ยจริงอันนี้พี่พูดเรื่องจริงเลย
อย่า ไปอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
คือพี่เสือเนี่ย
แผ่วเถอะ
แบบว่าใช้เวลาเรียนรู้คือแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วคือทำได้เลย
ใช่ครับ
ใช่แต่เขาจะมีความแบบว่าทำได้ดีกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้เขาก็จะแบบ
วันซ้อมรวมเต้นไป 2 ชั่วโมงผมกับคอปเตอร์แบบเหนื่อยมากหันมาถามเสือเสือเหนื่อยหรือเปล่า
ฝึกเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ อืมไม่พี่คนเดียวที่เหนื่อยผมมา3 ชั่วโมงแล้วค่อยเหนื่อย
โอ้ขิง
อืม
ขิงโดนขิงแล้ว
ขิงแล้ว ผมเหนื่อยเร็วสุดโอเคผมเหนื่อยเร็วสุดเองแต่หันไปถามเสือแล้วเนี่ยยังไม่เหนื่อยเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เนี่ยแล้วคนอื่นเขาก็จะคาดหวังแล้วไง
<laughs>
พอไปอยู่คอนเสิร์ตจริง ไม่ได้ว่าไม่ได้นะ
จะพาทุกคนไปท่องอวกาศเลยไหมครับ
โอ้ย
ก็หวังว่าจะพาทุกคนไปถึง
ก็ เชื่อว่าถึงครับเพราะว่าทางผู้จัดงานเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันจะมีเรื่องของแสงสีเสียงที่มาไม่พักอาจจะลืมหายใจกันไป
production
อืม
ชั่วขณะเลยเหมือนกัน่
ใช
ใช่ครับเพราะว่าอย่างถ้าเรื่องที่พูดถึงตัวเพลงตัวเพลงก็มีการทำดนตรีใหม่ทั้งหมดเลย หลายสิบเพลงเหมือนกันครับใช่
ใช่ใช่ครับ
แฟนคลับเตรียมตัวต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะเพราะว่ามันมีหลายคนแต่ละคนก็มีแฟนคลับของตัวเองมันจะต้องรวมหลาย
แฟนคลับ
เตรียมตัวและ
ด้อมมาอยู่ในงานเดียวกัน
หัวใจมาก็พอครับบอกเลยว่าทุกคนในงานเนี้ย
อืม
มันคือก้อนเดียวกัน
อ่าฮะ
ทุกคนจะเป็นก้อนเดียวกันทุกคนจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันและอยู่ตรงนั้นแล้วก็สนุกไปด้วยกันแน่นอนครับผม
ใช่ครับก็แต่งตัวสวยๆมาเต้นกับพวกเราได้เลย
เอาสบายสบายให้แบบ
ใช่
สบายสบายให้ขยับง่ายๆ
ขยับได้เยอะๆใช
พกแว่นกัน่แดดมาก็ได้แต่อาจจะเห็นหน้าเราไม่ชัดเพราะว่าไฟมันแรงมาก
ทำไมอ่ะ
อ้าวจบกัน
มุกไหนตามมุกไหนมาด้วย
ไม่ช่วยผมเลยไม่ช่วยผมเลย
มามุกไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อันนี้
เนี่ย
ไม่นัดกันเลยอ่ะอัน
ไม่ช่วยผมเลย
ไม่
นี้ไม่ได้นัดกันเลย
ไม่รู้จะช่วยไงจริงๆเมื่อกี้เนี่ย
จริงเมื่อกี้แบบ พยายามหาทางอ่ะพยายามหาทางแล้ว
ดูดิผมยังโดนบูลลี่เรื่องการแบบยิงมุกตลอดจากสอง
ผม
เออ
คนนี้
ไม่เคยบูลลี่
เออ ว่าควรไหมครับเมื่อกี้นี้
<laughs>
ควรแก่การ
ได้ได้ได้
คอนเสิร์ตนี้มีวันที่เท่าไหร่
วันที่ 17 ธันวาคมครับผมแบ่งเป็น 2 รอบก็คือ Space A กับ Space B ที่บอกก็คือรอบแรก Space A บ่ายโมงครับ รอบ 2 5 โมงเย็นครับ
ขายบัตรแล้วเรียบร้อยครับผม
ใช่ครับที่ไหนนะครับ
ทาง Ticket Melon นะครับผมสามารถ
แล้วจัดที่ไหนครับ
ที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศครับ
เก่งมากครับผม
ใช่สามารถเข้าไปจับจองได้เลย
ใช่
โอเคงั้นฝากคอนเสิร์ตนี้อีกทีหนึงครับ
ครับผมอ่ะ
ที่
พี่พี
<laughs>
ไล่เลยไล่เลย
ผมเองก็ได้ผมเองก็ได้ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ Y Space Concert นะครับผม ผมพูดชื่อถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูก
ใช่ใช่ใช่
ฮ่าฮ่า
ตอนรักเธอเท่าจักรวาลนะตอนรักเธอเท่าจักรวาลนะ
<laughs> ตอนอะไรนะ
รักเธอเท่าจักรวาล
รักเธอเท่าจักรวาลนะครับผมขายบัตรแล้วนะครับ วันนี้ทาง Ticket Melon นะครับ พวกเราทุกคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนเต็มที่มากๆกับโชว์นี้ ก็อยากให้ทุกคนมาเต็มที่กับพวกเรานะครับ มาเจอกันเยอะๆนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับซื้อบัตรวันนี้นะครับผม
ใช่ครับ ซื้อวันอื่นได้ไหมครับ
ซื้อไว้หนึ่งก็ได้เหมือนกันแต่ให้อยู่ใน
ได้แต่อาจจะไม่ทัน
ใช่
ใช่
อาจจะไม่ทันแล้ว
นั่นแหละครับฝากด้วยก็เชื่อว่าทุกคนก็จะ ได้รับความสนุกครบรสแล้วก็ได้เจอสิ่งใหม่ๆใน part คอนเสิร์ตที่พวกเราได้ซักซ้อมกันแล้วก็เตรียมตัวให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
Y Space ครับ
ข้างๆเขามากระซิบว่ามีคำว่า M Toy อยู่ด้วย M Toy คืออะไร
อ๋อ
อ๋อนี่ไงลืมไง
นี่ไงคุณไม่ส่งมาให้ผม
เออลืมเลยว่าแบบแต่มันเป็นของสำคัญนะที่แบบทางผู้จัดเขา
คุณไม่ส่งมา ถือว่าเราย้อนกลับไปนิดนึงนะครับย้อนกลับ
เรา มี
เดี๋ยวพี่
ไปนิดนึง ย้อนกลับไป
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับพี่พี
อ่า
คือนอกจากเรื่อง showcase เรื่อง performance ที่เราได้ซักซ้อมกันมาอย่างดีแล้วเนี่ย
อืม
ของที่ระลึกเป็นเหมือน souvenir
benefit
Benefit
benefit ก็ไม่แพ้กัน เพราะว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า M Toy
อืม
เป็นเหมือน Art Toy ชิ้นหนึ่งที่ มีแค่2ตัว ในขออีกทีครับ2ตัวเนี่ยนะครับ
ในโลก
ในโลกใช่
โลก
<laughs> มีแค่2ตัวในโลกที่ถูกจัดทำขึ้นมา แล้วก็ผู้ที่จะได้ สุ่มจับไปเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นแบบ1ในพัน1 ในพันคนเลย
โอกาสเกือบเกือบ 1 ใน 1,000เลยใช่
1ในพันคน แล้วก็ไม่มีผลิตอีกแล้ว
ไม่มีผลิตอีกแล้ว
มีแค่ 2ตัวนะครับผมก็สามารถ
ใช่ครับผมแต่ถ้าขายดีก็ ไม่ผลิตแล้ว
ไม่ผลิต
ไม่ได้ ผลิตไม่ได้แล้ว
limited limited ผลิตไม่ได้แล้ว
ผลิตไม่ได้แล้วผลิตไม่ได้แล้ว ครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใน benefit ของการจองบัตรดูคอนเสิร์ตได้เลย พูดเลยว่ามันพิเศษมากๆ
ครับผม
แล้วก็พวกผมที่เป็นศิลปินเองเนี่ย
อืมยัง
ยังตื่นเต้น
ยังบอก
อยากได้
เลย
เลยว่าอยากได้
เลย
ยังอยากได้เลย
กลับไปสะสมเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ